ซ้ายพาครับเร็วแท้ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องขับรถมาบ้าน ใกล้สิค่ำแล้ว สี่โมงตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง โอ้ หอม หอมกินข้าว วิธีการเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิม ที่ตลาดนัดยามแลงนำ ขายของขายอย่างหลายครับ บรรยากาศยามแลงวิถีชนบทบ้านเฮา บุญทริเลี้ยวซ้ายสิรินธรเลี้ยวขวา บ้านพระลานชัยครับพี่น้องบ้านพระลานชัย ตำบลโนนก่ออำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ ถนนทางหลวงหมายเลขสองสามเก้าหก มี เอฟ ซี หลายคนขอมาครับ มาเลาะบ้านพระลานชัยให้แน่ มือนี้ได้มาแล้วพี่น้องผู้ใดอยู่บ้านพระลานชัย คอมเมนต์มาบอกในเด้อครับ แม่นี่บ่ถนนหมายเลขสองสามเก้าหกอยู่บ่ บ่เห็นแม่นแล้วแม่นแล้วสองสามเก้าหก ตั้งแต่บุญทลีครับไปหอดสิรินธรครับ หมู่บ้านพระลานชัยนี่ก็บ้านใหญ่แต่บ่บ่แน่ใจว่านี่บ้านหยังพระลานชัยคือกันละมั้งนี่ น่าจะบ้านพระลานชัยล่ะ เพราะมันจะมีทางแยกไปวัดไปบ้านภูไทยพัฒนาอยู่ เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างห่างไกลครับบ่ค่อนข้างเลยห่างไกล ถ้าสิไปตัวอำเภอที่หนึ่งนี่ไป อำเภอสิรินธรนี่ก็เป็นอำเภอ น้อยๆเนาะ อ่าการซื้อการเขาเรียกว่า สิ่งอำนวยความสะดวกก็ยังบ่ค่อยมีหลายปานใด ถ้าสิไปบุญทลิกก็ไกลไปสิรินธรก็ไกล เวลาพี่น้องไปซื้อของถ้าบ่เข้าเมืองอุบลกับพิบูลมังสาหาร เดี๋ยวนี้แถวนี้ก็เริ่มมี สิ่งอำนวยความสะดวกหลายแล้วครับพี่น้อง ทางนี้เข้าบ้านอิหยังน้อนี่ อันนี้บ้านพระลานชัย โอ้ซอยนี่เข้าบ้านหยังผู้ใดหูบอกในเด้อครับ ข้ามห้วยนี่ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งเป็นบ้านใหญ่เลยบ้านพระลานชัยคือกัน แต่เอาข้ามมาจากทางพูน ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งคือกัน น่าจะเป็นอีกคุ้มหนึ่งครับพี่น้อง นี่ก็ป้ายบ้านพระลานชัยเหมือนกัน ตำบลโนนก่ออำเภอสิรินธร โอ้บ่าวโจขับรถมาไกลเติบตั้งแต่บุญทลีมา ขับมาเรื่อยๆ รถคันนี้ควันขาวเลยเนาะ ผู้ใดอยากได้รถแทรกเตอร์บอกบ่าวโจเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสอง โอ้พ่อใหญ่เมาบ่ จะเป๊กแล้วเนาะน่ะ ย่างดีเด้พ่อใหญ่รถหลายเด้ ได้หลายเป๊กแล้วเด้อ ให้เราอีกจ้ะ สี่สิบกี่กี่จักกลมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เมื่อบ้านเมื่อใดแล้วบัดนี้ นี่ครับมานี่ก็ ร้านค้าหลายครับพี่น้อง ร้านค้า มีหอดรีสอร์ทกับบ้านพระลานชัย ร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ มีเบิดทุกอย่าง ยามแลงก็สิมีตลาดบ่แน่ใจว่ามีบ้านมีวันหยังถ้าบ่ จำบ่ผิดน่าสิเป็นวันพุธพี่น้องตลาด แม่นบ่พี่น้องตลาดมีวันไหนครับพี่น้อง ปกติบ่าวโจไปโขงเจียมจะผ่านทางบ้านพระลานชัยประจำแต่ว่าบ่เคยได้แวะ แต่มื้อนี้แวะเบิ่งจักหน่อย เพราะมีพี่น้องหลายคนขอมา ไปเรื่อยๆครับพระลานชัยป่าไม้ฮอดไปทางพู้นล่ะ เข้าไปทางอันบ้านป่าไม้ บ้านป่าแขมหลายบ้านก็มื้ออีพีนี้ก็หลาย บ้านร่วมกันเด้อพี่น้องนี่ ขับรถผ่านบ้านพระลานชัยซะก่อน บุญตลิกตรงไปนะจรวยนนก่อ แต่อันนี้ไปทางโค้งรถหลายจักหน่อยพี่น้องแรงพี่น้องก็ขับรถ ระมัดระวังในเด้อครับ บ้านสิริเกตสองกิโลบ้านเหล่าคำอีกเจ็ดกิโล โอ้มันมีตลาดด้วยนี่ วนรถกลับมาครับพี่น้องบาโจสิเข้าไปทางบ้าน นี่แหละพระลานชัยคือกันแต่สิไปบ้านสิริเกตประมาณอีกสองกิโล มื้อนี้วันจันทร์วันจันทร์มีตลาดนัดยามแลงนะเด้อ ตอนนี้บ่ายสามโมงหน่อยๆตลาดเริ่มมาตั้งแล้วพี่น้อง บ่แน่ใจว่ามีวันจันทร์กับวันหยังตลาด มีตลาดนัดยามแลงนำ ขายของขายหยังหลายครับ บรรยากาศยามแลงวิถีชนบทบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาแล้วครับอยู่ส่ำนี้ บ่ได้มีหยังหลายคือหยังในเมืองเนาะ ถ้าอยู่ในเมืองก็ใช้เงินหลายหลาย จ้างบาวโจอยู่บ้านนอกคือกันลางเทื่อเอาไป ไปเลาะบ้านนี่ถ้าบ่ได้ไกลปานใดก็ประมาณต้องมีเงินพันละไปมื้อหนึ่งนะ ถ้าไปค้างคืนก็ สองพัน สามพัน เรื่อยๆเพราะว่าการเดินทางแต่ละเทื่อนี่มันใช้งบค่าน้ำมันหลาย บ่เปลืองหยังพี่น้องเปลืองค่าน้ำมัน ค่ากินบ่ปานใดดอก <laughs> เดือนเจ้าที่ขานเติมน้ำมันรถใหญ่แล้วพี่น้อง เดือนหนึ่งเบิดหลักหมื่นเลยเติมน้ำมันรถ แต่ก็บ่เป็นหยังครับเพื่อความ สนุกของ เอฟ ซี บาโจต้อง ไปหานั่นหานี่มาให้ เอฟ ซี เบิ่งตลอดเนาะ นี่ละบ่พี่น้องบ้านสิริเกต บ้านสิริเกตเป็นบ้านแบบคล้ายๆบ้านตั้งใหม่เนาะ ซื้อไปก็ซื้อแบบ คล้ายๆซื้อคนนะบ้านสิริเกต บ้านเกตสิริ บ้านเกตสิริบ่แม่นบ้านสิริเกตพี่น้องบ้านเกตสิริ อันนี้แหละครับหมู่บ้านเพิ่นแต่ว่าบ่ฮู้เข้าไปทางใดอีก โอ้เข้าไปในซอยนี่ ฮอดส่ำนี้บ่บ้านหมู่บ้านหรือว่าเข้าซอยหน้าพุ่น บ้านเกตสิริ หยังน้อ เอฟ ซี บ่าวโจบ่น้อ หวัดดีเด้อครับบ่เปิดกระจกบ่เห็นเนาะ ขับรถลงมาทางนี้พี่น้องวิวงาม บ้านพระลานชัยคือกันครับ ทางลงเนินมา สิขับเร็วหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องครับประมาณยี่สิบกว่าๆแต่มันสิเบิ่งงะเบิ่งเร็วนะ โอ้วิวงามขนาดทั้งหมด ตลาดบ่ทันตั้งคนมาแล้วบ่ตลาดมีหยังมาขายนี่น้อ หิวข้าวหิวน้ำอยู่คือกัน แวะตลาดก่อนครับพี่น้อง รถหลายหลาย มันด้วยความที่มันเป็นป่าทางสามแยกแล้วก็ทางโค้งพอดี เพิ่นสิเลี้ยวซ้ายเราต้องฝ่าออกไป เข้าไปในซอยนี้จักหน่อยบ่พี่น้อง ในซอยหมู่บ้าน เข้าไปนี่ก็เป็นอีกซอยหนึ่ง บ่เคยเข้ามาจ้าเทื่อพี่น้องซอยนี้ ข้างในก็เป็นวัด มันอาจจะเข้าไปข้างนู้นมีบ้านอีก หลายบ้านอยู่เลย วัดพระลานชัย วัดพระคริสต์ อย่างเนาะอ่านยากราชา โอ้นี่เป็นโบสถ์คริสต์โอ้เป็นโบสถ์คริสต์นี่ โอ้ทางนี้เขาเจ้ามีมีมีโบสถ์คริสต์นำบ่ ฝั่งนี้เป็นวัดพุทธฝั่งนี้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มีโบสถ์คริสต์มาโจกับบ่ บ่เคยเห็นทางนี้นะ โอ้มานี่ก็ เลี้ยวงามอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ทางนี้เข้าน่าจะเป็นหมู่บ้านนี้ไปเรื่อยๆเด้นี่ ลานจอดรถ วัดพระลานชัยบ่พระลานชัยเป็นพระลานหินเบิด ทางคอนกรีตเข้ามาทางนี้ครับ น่าสิมีบ้านอีกหลายอยู่เข้าไปข้างใน น่าจะเป็นบ้านใหญ่อันนี้เป็นสำนักสงฆ์บ่ในบ้าน คล้ายๆสำนักสงฆ์ ฝากไปเบิ่งข้างในพี่น้องได้มาแล้ว อยากเห็นข้างในมีหยังแหน่ เขตก่อสร้าง ทางนี้ไปทางไหนครับนี่
เอ้าพี่สิไปแสกระจัด
มาหล่อซื่อๆนี่ครับมันออกไสแม่
ไปนี่มันก็อ้อมนี่อ้อมไปนี่มันก็
บ้านปลาปลายาค่าน่ะบ่
เขามา บ่แล้วเขากันเขามาตั้งปีกับมาในบ้านเขาออกไปปุ่นตรงไปปุ่นเขาไปเนี่ยค่ะ
อ๋อไม่ได้บ้าน โอ้
นะจ๊ะ
ตรงไปปุ่นปลายาค่าเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ขอบคุณครับผมเฮ็ดทางใหม่ต้นนี่
แม่นอยู่ไสล่ะจังอัน
บุญทะเลแม่ ขับรถออกจากหมู่บ้านมาแล้วครับพี่น้องบ่าวโจสิเดินทางไปทางบ้าน ภูง่อยบ้านปลาเล่าต่อเรื่อยๆก็สิได้เห็นหลายหมู่บ้านครับพี่น้องเห็นบรรยากาศ โอ้บ้านหลังนี้งามคลาสสิกขนาดเลย เออเขาเจ้าเฮ็ดบ้านงามเนาะ บ้านสองชั้นแล้วก็มีบ้าน ชั้นล่างแล้วก็มีปูนนำสามารถนอนข้างล่างได้ บุญทาริสามสิบสี่นาจรวย หกสิบหกกิโลเมตรอันนี้เป็นวัดพระลานชัยครับ วัดบ้านพระลานชัย อันนี้เป็นโรงเรียนพระลานชัย ขับรถมาทางนี้กลางค่ำกลางคืนนี่พี่น้อง มันทางโค้งขับรถสาหน่อยเด้อแล้วมันจะมีโค้งห้าซองแล้วพูดอีกโค้งหนึ่ง บาวโจมาสีสีเลยประจำเนี่ย <laughs> บ้านผู้ง่อยครับพี่น้องตำบลโนนก่อคือกันครับ เป็นหมู่บ้านเดียวกับบ้านปลาเล่าแหละน่าจะเป็นคุ้มผู้ง่อยเพราะว่าเข้าไปทางนี้มีบ้านบ่จักหลัง บ้านบ่หลายหลังบันได เอาครับขึ้นเนินมาทางนี้พี่น้องวิวงามกระดอเลย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนบาวโจสิพี่น้องเบิ่งทางข้างหลัง เฮาจะเห็นเวิร์ข้างหลังพี่น้องเห็นบ่ วิวงามสุดยอดเลยพี่น้องวิวงาม ด้านหลังบาโจไปทางทิศตะวันออก ทางนี้ ก็เป็นบ้านปลาเล่าครับบ้านปลาเล่า ระวังช้าง ป่า นี่ป้ายระวังช้างป่า เมื่อสิข้ามไปมาไปมาแถวนี้ นี่บ้านปลาเล่าครับบ้านปลาเล่า บ้านปลาเล่านี่ทางอันจุ่มประตูเข้าบ้านเป็นงามงามบ้านปลาเล่า สะพานด้านหน้าเฮาเป็นสะพาน เขตรอยต่อระหว่างอำเภอบุญทริ และก็อำเภอสิรินธรครับ ขึ้นอยู่กับตำบลคอแลนและก็ตำบลโนนก่อ ตำบลคอแลนนี่ก็ อยู่กับบุญทริครับตำบลโนนก่ออยู่กับสิรินธร ตอนนี้ข้ามมาเขตอำเภอบุญทริบุญทริแล้วครับพี่น้อง ตำบลคอแลนนี่ อำเภอบุญทริจังหวัดอุบลราชธานี โอ้พี่น้องพี่น้องเบิ่งสวนทุเรียนข้างทางต้นใหญ่แล้วเด้ใหญ่เร็วขนาด ปีที่แล้วบ่ได้ใหญ่ปานนี้เด้ บ้านป้าไม้ครับบ้านป้าไม้ หมู่บ้านนี้ก็สิมีน้ำตกห้วยทรายใหญ่แก่งอีเขียวครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของ อำเภอบุญทริกครับพี่น้อง น้ำตก ห้วยทรายใหญ่แก่งอีเขียว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุญทริกยอดมนนี่ทั้งนี้ก็ปลูกทุเรียนเลยนี่ โอ้พระเจ้าปลูกทุเรียนเนาะพี่เจ้าน้อยนี่ เป็นเงินเป็นคำกันอะไรผู้ใดปลูกทุเรียน อิ่มรักคาเฟ่ ร้านกาแฟผมเปิดจักเถื่อ มาว่าสิแวะกับบ่เพิ่นก็บ่เปิดนะ ว่าสิรีบเพิ่นจักหน่อยเพิ่นบ่เปิด บ้านป่าไม้เจริญชัยตำบลคอแลน เข้าด้านหน้าเลยพี่น้องตรงซาเล้งอยู่หั่นน่ะ มันสิ มีน้ำตก น้ำตกห้วยทรายใหญ่แกงอีเขียว นี่แหละครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบุรียอดมนเข้าไปทางนี้ บาโจไปรีวิวมาแล้วพี่น้องกลับเข้าไปเบิ่งเด้อครับ ไปเบิ่งอีพีย้อนหลังก็ได้ครับ งามขนาดเลยบอกเลยว่างาม เป็นอีกหนึ่งอาซีนเลยครับแล้วก็มีปูขนปูหินหลาย มาบุญทลีหน้าหนาวปูขนหน่อยจะหน่อยหน้าหนาวปูขนกันสิหลาย ปูหินในเจ้าน้ำมันจะออกขนน่ะนะ มันก็สิเป็นขนเป็นขน <laughs> บ่ว่าแม่นบ่พี่น้อง ถิ่นคนสารหวดกับบ้านนี่และบ้านป่าใหม่ บ้านปากแขมครับพี่น้อง เส้นทางสู่ฟูฝอยลม แล้วก็ ทำขี้แกบ เดี๋ยวมือใหม่อีพี่หน้าบาวโจสิพามาใหม่ มื้อนี้ไปบ่ทันใด เพราะว่า บ่ทันมีคนพาไปก็เลยบ่กล้าไปนะ ไปฟูฝอยลมแล้วก็ทำขี้แกบ เดี๋ยวสินัดเพิ่นใหม่ ภูฝอยลมนี่ต้องไป ถ้าไปไปนอนนี่คือสิดีครับไปกลับนี่มันสิค่อนข้าง ใช้เวลาโดนเติบเพราะว่ามันต้องย่างหลาย แต่อยู่หันมันก็สิเห็น วิว ทั้งฝั่งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวชัดเจนเลย โอ้คักหญ้าจนออกถนนถนนนี่เป็นหลุมอยู่นี่ วันที่สี่ พฤศจิกาบุญกฐิน บ้านปากแขมพี่น้อง ปีหกแปดมาเด้อ วันที่สี่มีหมอลำนำ บุญกฐิน วิธีการเกี่ยวข้าวแบบดั้งเดิม ลงได้อยู่บ่นี่ เกี่ยวข้าว โอ้ลงยากวะเนาะเออไปได้อยู่ ข้าวบ่งาม
เฟื่องหลาย
บ่ค่อยเห็นเลยอ่ะเอาเฟี้ยงเอาเฟี้ยงไว้ใส่บ่ครับ
เอาเครื่องไปใส่ครับเพื่อปกยาง
โอ้ปกยาง เกี่ยวแล้วก็มัดเลยเนาะ
ครับบ่อันตากไว้ แดดทั่วนี่นะครับ
โอ้ เออแบบนี้เขาบ่ใส่ต่อสมัยก่อน ก็ยังใส่ต่ออันนี้เอาต้นข้าวมัดเลยเนาะง่ายๆเลยครับ จะจะมาจักโมงละสองคนนี่ได้ปะนี่
โอ้ยผมเกี่ยวมือเดียวเด้อมันน่ะ
โอ้
มือเดียวครับ เฮ็ดเอามือเดียวนะ เลาะไม่ใส่มันน่ะ
ไปปายาค่ามาครับ
โอ้ เรื่องไหนทั้งคนเขา อันนี้ว่าเขาเขาอันนี้ว่ามันน่ะ
บ่ค่อยมีหน้าเด้แถวพุ่น
ฮะ
มีแต่ปาน มันกับยางพารา
โอ้
หน้าก็สิมีโซนนี้แหล้วเนาะเพราะปุ่นพระลานหินหลาย
ครับครับ ญาติแถวผมหลายนะ
ว่าจะขึ้นไปภูฝอยลมนี่ไกลปานใดครับนี่
โอ้ลูกฝอยลมผมก็บ่เคยไป
บ่เคยไปคือกัน
ครับ ถ้าต้องถามพวกฝอยลมแล้ว
อืม
เขาไป นอนดูนะ
เราต้องไปนอนอย่างเดียวบ่ครับ
แต่กี้เขาไปอยู่ครับเดียวเนี่ยเขาบ่ค่อยไปนะ
โอ้
สร้างมันหลาย
ช้างมันหลาย
สร้างหลายก็ไปไปโลโลเนี่ยมัน นั่นเนาะ หลาย
โอ้ข้าวเดียวสิแล้วล่ะ สมัยก่อนบ่าวโจก็เคยเกี่ยวแบบนี้อยู่ได้เกี่ยวมือ เดี๋ยวนี้
บ่มีเงินจ้าง
เพิ่นใส่รถเกี่ยวเอา
บ่มีเงินจ้างเท่าไหร่ครับ
คือว่าแล้วเนาะข้าวมันก็ ส่ำนี้มันก็จ้างหลายร้อย
บ่อยจำนี่เขาว่าพันอยู่เด้อครับ
เป็นพันอยู่บ่
ครับพันพันเขามาเบิ่งอยู่ครับ
พันสิขายข้าวนี่บ่ได้เดะนี่ค่าจ้างนี่เนาะ
บ่ได้แล้ว
ข้าวก็ราคาบ่ค่อยแพงปานใด
เดี๋ยวก็แพงเนาะ
บ้านขอนแป้นครับพี่น้องบ้านขอนแป้น เอฟ ซี ยิ้มใส่ เข้ากันเหลืองแล้วพี่น้องทางพุ่นเข้าเหลืองแล้ว เริ่มเกี่ยวเข้าแล้วเข้าพฤศจิกายน ปลายตุลาคมพฤศจิกายน ภาคอีสานก็สิพากันเกี่ยวเข้าเบิดแล้วเนาะ แต่ทางเหนือกับปลาย ไปปลายพฤศจิกาต้นเดือนธันวาเนี่ย ภายในประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เกี่ยวกันเบิดแล้วครับเพราะว่า เวลา เพิ่นปลูกเพิ่นหว่านเพิ่นเฮ็ดพร้อมกันเลยนะนะ บ้านศิลาชัยหรือบ้านขอนแป้น ไงกุ๊บเลยมาทางนี้ ฝนบ่ตก ทางก็บ่ดี ค่ะแต่ทางแถวนี้ ขับรถใหญ่มายามใดยามนั้นก็โดดหลุม ป๊าดโต ขออนุญาตรีวิวจักหน่อยเด้อพี่น้อง มาเทื่อเพิ่นมาเฮ็ดทางใหม่ให้พี่น้องเพิ่น ทางบ่ดี แถวนี้ร้านหมูกระทะหลายหลาย ผู้ใดผู้ใดขับรถมาทางนั้นไงกุ๊บเลย มานั่งเบิ่งไงเลย ว่าแม่นเอาแล่นอยู่ทางไปหน้าพี่น้อง เบิ่งอยู่ทางหน้าเฮา อู้ไงให้ <coughs> อู้ ฝุ่นเข้าดังพี่น้อง เก่าข้อเลย โหดคือเรือแต่ข้าง โอ้บ่บอกในหัวหน้าบ่เคยมาบ่รถไปกรุงเทพ ทางบ่ค่อยดีปานใด ขับรถมาในหมู่บ้านแล้วครับ หลังจากเราผ่านทางอุปสรรคมา มื้อใดวันที่สี่บ่ วันที่สี่มีงานดีผู้ที่ใส่ เปลี่ยนงานกฐิน บ้านขอนแก่นศิลาชัย ช่วงนี้กฐินหลายครับพฤศจิกาต้นพฤศจิกานี่ มีเกือบทุกหมู่บ้านเลยล่ะ งานบุญกฐิน มาเอาบุญน้ำเขาเด้อพี่น้องน้ำเพิ่น เฮ็ดบุญเฮ็ดทานห้าบาทสิบบาท ลอยกระทงแล้วบัดนี้จะน้อยลอยกระทงก็เข้าสู่หน้าหนาวหนาวแล้วก็แล้งนะบัดนี้หญ้าก็สิ เปลี่ยนสีจากสีเขียวกลายเป็นสีน้ำตาล ขับรถผ่านมาทางบ้านหนองกบครับ บ้านหนองกบคำสมบูรณ์ บ้านเดียวกันเลยพี่น้องมีสองหมู่บ้าน แต่ถ้าเขาไปทางป่ามันจะมี วัดป่าอุทยาน ภูถ้ำพระ เดี๋ยวมือใหม่ครับมือใหม่บาโจสิพามามือนี้มันค่ำแล้ว เข้าไปเนี่ยออกมาค่ำพอดี ย่านสร้างนะความหมาย ย่านสร้างมันออกมาเพราะคอยแรง ก็เลยยังไปบ่ทันได้เดี๋ยวมือใหม่ครับ บาโจสิรีวิวพี่น้องเบิ่ง บ้านหนองกบนี่ก็วันอาทิตย์ วันพฤหัสก็สิมีตลาดครับแล้วก็บ่าย สองบ่ายสามไปเลย สี่ห้าโมงแลงครับ วิถีชีวิตที่เรียบง่ายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแคมทาง ส่วนมากควายบ่ค่อยมีครับจะมีงัวหลาย แต่ว่าควายนี่ก็มีอยู่บางคนผู้มีก็มีอยู่ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องขับรถมาบ้าน ใกล้สิค่ำแล้ว สี่โมงตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง โอ้ หอม หอมกินข้าว หอมกินข้าวใหม่น้ำตาสิไหล ยามคิดฮอดบ้าน คิดฮอดเฮือนซาน ป่านนี้เป็นจั่งใดน้อ คิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง ข้าวใหม่ปลามัน บรรยากาศยามแลง ทุ่งนาข้าวกำลังเหลืองอร่าม ข้าวเป็นสีทองกระทบกับแสงแดด เป็นสีทองเลย ย่างเข้าไปนี่ได้กินข้าวหอมๆข้าวใหม่ วันนี้ก็ข้าวก็งามครับพี่น้อง แต่รวงข้าวบ่เท่ากันปานใด บางอันสูงบางอันต่ำ โอ้บรรยากาศฟิวทุ่งนาแล้วพี่น้องระหว่างทางกลับบ้าน บ่าวโจอยากถ่ายพี่น้องเบิ่ง ว่าวิวมันงามส่ำใด ระหว่างทางนี่เฮาก็ได้เห็นหยังเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลเนาะฝนบ่ตก ทางเริ่มสิเป็นไงล่ะแต่ก็มีน้ำ ยังมีน้ำ ขังอีกจักหน่อยก็แห้งแล้วฝนบ่ลงมาเบิดแล้วมั้งฝนนี่ ช่วงนี้น่าสิบ่มีฝนล่ะครับ บ้านหลักป้ายอำเภอบุญทริกอำเภอนาจะหลวยเลี้ยวซ้ายป่าสนเลี้ยวขวา ไก่สิฮอดบ้านบ่าวโจแล้วพี่น้อง ถนนหมายเลขสองสามเก้าหก ตอนหน้าเฮาทางแยกครับ ได้มาก็สิงงนิดจักหน่อยเด้อต้องเบิ่งป้ายไปทางใดทางใด เพราะว่าจะไปซ้ายหรือขวาครับออกบุญทลิกคือกันครับ แต่เฮามาทางสี่ทางซ้ายบ้านเฮาอยู่ติดชายแดนพุ่น ข้ามไปอีก ประมาณสิบกิโลก็ลาวแล้ว แต่นี่ไปน่าจะรวยกับบ่ได้ไกลกับประมาณสี่สิบเก้า แต่บ้านบ่าวโจก็สามสิบ แปดสามสิบเก้าโลเลยบ่ไกลขับรถคราวเดียว บ่ถึงสามสิบนาทีนะครับรถ บรรยากาศค่อยแรงแล้ว ขับรถผ่านมาครับ ถ่ายบรรยากาศยามแลงแต่ละหมู่บ้านให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย เพิ่นสิมีงานบุญกฐินอยู่บ่ฮู้มื้อใดเดี๋ยวเบิ่งป้ายกันพี่น้อง บุญกฐิน จะได้บอกข่าวข่าวให้พี่น้อง เพิ่นมาอยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ บุญอันนี้บุญสังฆทาน ผ่านไปแล้ว กันยา ไม่รู้มีกฐินหรือเปล่า หน่วยจัดการต้นน้ำห้วยโดนอีกหนึ่งกิโล ขอไปทางซ้ายดิพี่น้อง ซ้ายพาครับเร็วแท้